ด็อกซิล่าสารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ ด็อกซิล่า ดอท คอม
เขาคือชายหมวกทองคำ เป็นแชมป์โลก ผู้ครองสถิติโลก เป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จที่สุดตลอดกาล เมื่อพูดถึงการแข่งขันแบบ harness ไฮน์ เวเวอริงก็อยู่ในระดับชั้นนี้ด้วย
ปกติม้าจะไว้ใจได้นะครับ ถ้าคุณให้เวลาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และมันก็จะไว้ใจมากขึ้น คุณเพียงต้องให้ความรู้สึกกับมันว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมัน ต้องแสดงให้เห็นว่าคุณคือเพื่อนของมัน มันก็จะไว้ใจคุณได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ไม่มีปัญหาใดๆครับ ถ้ามันไว้ใจคุณ
ปรัชญานี้ได้ทำให้เขาเป็นนักแข่ง harness หมายเลขหนึ่งของโลก ไฮน์ เวเวอริง ถูกเตรียมจิตใจอย่างเหมาะสมสำหรับการแข่งเดอร์บี้ ช่วงสามวันในเบอร์ลินนี้เป็นช่วงสำคัญสุดของฤดูแข่งม้า แข่งสิบครั้งกระทั่งค่ำ ชนะหนึ่งครั้ง เข้าที่สองหนึ่งครั้ง เป็นเวลา ยี่สิบเก้า ปีต่อกันที่ไฮน์ เวเวอริงเป็นแชมป์ของเยอรมัน ผู้สวมหมวกทอง เพื่อนนักขี่ม้าเจอร์เกนเวเบอร์กล่าวว่าชายคนนี้เป็นอัจฉริยะเลยทีเดียว ขณะที่นักเพาะม้าฮัน
Also
ส์โจคิมคลีแมน
der Mann ist ein Genie,
คิดว่าเขาคืออัจฉริยะ
sag ich mal.
เพียงคนเดียวในกีฬา
Heinz Wewering ist ein Genie.
นี้
Das einzige Genie,
มีคน ระดับชั้นยอดหลายคน
was in unserem Sport existiert.
แต่ว่าอัจฉริยะที่แท้จริงนั้นหายาก
Wir haben absolute Spitzenleute,
พรุ่ง นี้เป็นวันตัดสิน
aber eben Genies sind selten.
วันสุดท้ายจากห้องทำงานเบเวอริงมองดูคู่แข่งที่กระตือรือร้นที่สุดของเขา ครั้งสุดท้ายที่เขาชนะในเบอร์ลินก็คือเมื่อสี่ปีก่อน
นั่นเป็นการชนะเดอร์บี้ครั้งแรกของผมครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กับเชอร์กอน ไม่ทุกคนที่จะได้กลายเป็นประวัติศาสตร์นะครับ แต่บางคนก็เป็นได้เหมือนกันครับ นั่นคือไดนอนเวย์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
Chopino,
เจอร์เกนเวเบอร์อยู่กับเขามา
neunzehnhundertsiebenundachtzig.
สี่สิบ ปี
Ja, und einige fehlen noch.
และเขายังคงเรียนรู้บางอย่างทุกๆวัน
Das ist wirklich ein Mann
เขากล่าวและนักเพาะม้าฮานส์โจคิมคลีแมนกล่าวว่ามันไม่สำคัญ
Bei Heinz Wewering ist es egal,
ว่าฮานส์เวเวอริงจะขี่ม้าหนุ่มม้า สาว
ob er Hengste, Stuten oder Wallache fährt.
หรือว่าม้าตอน
Er kommt mit jedem Pferd klar.
เขาเข้าได้ดีกับม้าทุกชนิด
Er kann sich in die Mentalität eines Pferdes reinsetzen.
เขาสามารถ สื่อสารเข้าถึงสมองม้าได้
Sie werden nie sehen, dass er ein Pferd prügelt oder sonst was macht.
เราไม่ เคยเห็นเขาเฆี่ยนม้าเลย สำหรับเขาแล้ว
Er fährt
มันต้องใช้ โทรจิต
mit einer Art
จริงๆแล้วเวเวอริงอยากจะเป็นจ็อกกี้แต่ว่าเขาตัวใหญ่ไป
Übertragungswelle. Die ist psychischer Art.
เขาแข่งรถม้าครั้งแรกตอนเขาอายุสิบห้าปี และมันเป็นโชคดีในการแข่งครั้งแรก เขาลงแข่งกว่า สี่หมื่นห้าพัน ครั้งหลังจากนั้น นั่นเป็นหนึ่งในหลายสถิติที่เขาครองอยู่
ผมยังจำได้เลยตอนลงสนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ มันลำบากขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากนั้น ช่วงยุค แปดสิบ เป็นยุคที่ดีมาก ถ้าเราเรียกตัวเองว่าเป็นนักแข่งฮาเนสที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกก็ว่าจะได้ ก็น่าภูมิใจนะครับ ความสำเร็จไม่ได้งอกตามต้นไม้ เราต้องพยายามอย่างหนัก
Ich denke, habe ich schon was verloren. Guten Morgen, Frau Mier. Wie geht's Ihnen?
Ganz gut. Morgen.
Wir haben, wir haben ja. Oh, du hast die Einladung.
ฝ่ายต้อนรับเข้าสู่สนามแข่งในเบอร์ลิน ตอนกลาง
Ist alles okay, wunderbar.
ไม่กี่ชั่วโมงก่อนเดอร์บี้
Danke. Guten Morgen.
ก็มีบุคคลสำคัญ สุดของเยอรมันมา
Herr Rommert, guten Morgen. Herr Striewe, kennst du? Guck einen
เทศมนตรีมาที่นี่ด้วย
Blitzer an.
งานดาร์บี้ยังคงเพิ่มความตระการตาให้กับเมืองหลวงของเยอรมนีเช่น เคย
Ja, das ist. <laughs>
เวเบอริงเป็นตำนานการแข่งฮาเนสครับหมวกทองคำแทบจะงอกออกจากตัวของเขาเลยก็ว่าได้ เขาทำอะไรไว้มากมายให้กับการแข่งฮาเนสของเยอรมนีครับ เป็นความหมายมากสำหรับกีฬาในระดับนานาชาติที่เขาทำไว้
ในวันอาทิตย์ที่แข่งดาร์บี้มีกลิ่นอายของแอสคอตเกี่ยวกับสนามมาเรียนดอฟในเบอร์ลิน ปกติจะเป็นเบียร์แต่ว่าวันนี้เครื่องดื่มในห้อง วี ไอ พี ก็คือแชมเปญ แต่กระนั้นในช่วงรุ่งโรจน์ของการแข่งฮาเนสก็ผ่านไปแล้ว สปอนเซอร์ต่างหันหลังให้กับกีฬานี้ อย่างน้อยในเยอรมนี ม้าก็ไม่ใช่ตัวดึงดูดฝูงชนอย่างที่เคยเป็นแล้ว อูริกเข้าซื้อสนามแข่งเบอร์ลินเพื่อช่วยไม่ให้มันปิดกิจการลง
การแข่งแบบฮาเนสกำลังอยู่ในวิกฤตครับ เป็นเวลา สามสี่ ปีแล้วที่มันขาดทุน เอ่อ เราเคยทำได้ สองร้อย ล้าน ตอนนี้เหลือเพียง หกสิบ ล้าน ไม่มีสโมสรไหนจะรับไหวครับ ไม่ว่าจะลดพนักงาน หรือว่าลดต้นทุนอื่นๆ เราก็ยังไม่มีความก้าวหน้าใดๆในธุรกิจแบบนี้เลยนะครับ ถือว่ายังไม่ดีครับ
ยอดขายตกลงอย่างมาก กฎการพนันซับซ้อนและไม่เปลี่ยนแปลงมา ยี่สิบ ปีแล้ว ผู้ดูประจำก็เริ่มอายุมากขึ้น มีเพียงการพบปะใหญ่ๆที่ดึงดูดคนหนุ่มสาว ลูกชายเบเวอริง มาเป็นคนดูในครั้งนี้ เขาแขนหักในอุบัติเหตุการแข่ง
มีการแข่งขันที่สำคัญอื่นๆอีกมากมายครับ แต่ Trotting Derby ถือเป็นวิมเบิลดันเลยนะครับ ทุกคนต้องการชนะอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งครับ ผมเคยทำได้ครั้งหนึ่ง และก็อยากจะทำอีกสักครั้งหนึ่งครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ <laughs>
ม้าจะต้องอุ่นร่างกายก่อนการแข่งครั้งใหญ่
เวเวอริงเป็นคู่แข่งของเราเสมอใน ยี่สิบ ปีมานี้ครับ เราแพ้มาบ่อยพอแล้ว แต่เมื่อรวมตัวกันแล้วเราก็แข็งแกร่งขึ้น เขาฝึกม้าของเรา นั่นคือ ยุทธวิธีที่ประสบผลสำเร็จ แต่แม้เวเวอริงก็ยังต้องการโชคที่จะเข้าข้างเขาด้วย เขาก็ต้องการสิ่งนี้ด้วยเหมือนกันในการประสบความสำเร็จในการแข่งขันนะครับ ทุกคนก็ต้องการด้วยเช่นเดียวกัน ผมก็ด้วยครับ
นักธุรกิจจากดุสเซลดอร์ฟ ไมเคิล โชเรอร์ ได้เปลี่ยนมาหาเบเวอริงคอกม้าที่แพงที่สุดในเยอรมนีและผู้ขี่ชั้นยอดมารวมตัวกันแล้ว ปีที่แล้วม้าเชโรเบรส ชนะรางวัลรวมถึงครึ่งล้านยูโร ทั้งครอบครัวไปที่งานเดอร์บี้ อับซูนแฟน สาวบอกเคล็ดลับนิดหน่อย
Meine Tochter hält auch heute die Daumen.
เขาเกิดในอิหร่าน เธอเป็นผู้ขี่มือสมัครเล่นที่ดีที่สุดในกีฬาชนิดนี้
เราเครียดเลยครับ เพราะเราเตรียมใจเต็มที่สำหรับการแข่งขัน บางทีเราอาจจะไม่เห็น แต่มันมีความตึงเครียดอยู่ข้างใน แต่หลังจาก สี่สิบ ปีเราก็รู้สิ่งที่ทำได้ดี อาจจะไม่คาดหวังอย่างที่ทุกอย่างให้ราบรื่น เพียงแต่ต้องผิดพลาดให้น้อยที่สุดในการแข่งขัน เพื่อที่จะมีชัยชนะ
ก่อนการแข่งจะเริ่มเพียงเล็กน้อย ฝนก็ตกลงมา เบเวอริงจับฉลากได้เลนนอกที่ยากที่สุด เขาเป็นคนโปรดแต่มันก็ไม่ง่ายแน่ๆการแข่งเดอร์บี้ เป็นของม้าระดับสุดยอดอายุสามปี ระยะทางยอดนิยมในเบอร์ลินก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร มันจะจบลงในสองนาทีครึ่ง เท่านั้นก็ตัดสินได้แล้วว่ารางวัล หนึ่งแสนสี่หมื่น ยูโรจะเป็นของใคร เจ้าของรับไปร้อยละแปดสิบ ผู้ฝึกและผู้ขี่แบ่งที่เหลือในรอบแรก แชมป์ออกนำหน้าตามที่คาด แต่ก็ถูกแซงในโค้งสุดท้าย หมาชาวดัชอัดอย่างเต็มที่ ผู้ขี่หนุ่มชนะเดอร์บี้ครั้งแรก ท่ามกลางความประหลาดใจของทุกคน และผู้แพ้อย่างหมดท่าก็คือไฮส์เวเวอริง เขาเป็นผู้พ่ายแพ้
เขาบอกฉันว่าเขาจะยังแข่งวันอื่นได้อีก อัฟซูนบอกว่าอย่างนั้นนะคะ เรามองไปที่การแข่งขันครั้งหน้าแล้วล่ะ แล้วก็จะไม่หนีหน้าไปไหนอีกด้วยนะคะ
ศึกได้ดำเนินไป และพ่ายแพ้แล้ว ความผิดหวังนั้นสูง แต่ได้เก็บเดอร์บี้ไว้เบื้องหลัง
Komm ruhig rein.
เขามองไปยังอนาคต
Hallo.
นั่นก็คือข้อความ
Ja.
Das war vorauszusehen.
Ja, war vorauszusehen.
เบเวอริงต้องการได้ตำแหน่งยุโรปกลับคืนมาในอีกไม่กี่สัปดาห์
Das hat sich natürlich geopfert, ne? Er war letzter Schritt durchs Ziel. Schritt.
การเตรียมตัวของเราสมบูรณ์แบบมาจนถึงนาทีสุดท้าย ทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับ เราอาจจะมองหาข้ออ้างก็ได้ แต่ผมจะไม่ทำเด็ดขาด ผมขอบอกว่ามันเป็นไปตามที่ได้คาดเอาไว้หลังจากการจับฉลากนะครับ
ที่ชานเมืองรูทางตะวันตกของเยอรมนี มีฟาร์มราเดนฮอสตั้งอยู่ ฟาร์มม้าหนุ่มที่เบเวอริงมีศูนย์ฝึกอยู่ เขาเริ่มงานกับม้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว เวลา หกนาฬิกาตอนเช้า มันถูกฝึกเหมือนกับม้าแข่งอาชีพ เป็นไปตามตารางรายสัปดาห์ที่เข้มงวด ม้าวิ่งเรียบที่เร็วสุดในเยอรมนีถูกรวมไว้ที่นี่ เบเวอริงรู้ถึงความแข็งแรงและอ่อนแอของมัน พวกนั้นเรียกเขาว่าผู้รู้ใจม้า
Ja, komm mal her, du. Das ist ja... Und, wie war dein Mittagfutter? Ja.
เจ้าติต้านี่เป็นม้าที่หัวดื้อมากทีเดียว มันเร็วครับ แต่นิสัยเดายาก แต่เป็นม้าที่ถือว่าดีจริงๆ เพียงแต่มันไม่ใช่นักแข่งที่ว่าง่ายเท่านั้น แต่มันตามใจตัวเอง และมีแนวโน้มที่จะทำพลาดในการกระโดดด้วย แต่ถ้ามัน สามารถจับจังหวะได้แล้วก็ อาจจะเรียกได้ว่า ไม่มีตัวไหนที่จะเทียบมันได้แหละครับ เรื่องจังหวะฝีมือนี่ไม่ต้องกลัว
ด็อกซิล่าสารคดีระดับโลก ภาคไทย ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ ด็อกซิล่า ดอท คอม
ถ้าหากว่าม้าหนุ่มออกวิ่งแล้วก็ฝึก มันจะทำให้เขามีความหวังแล้วก็มีความสุขค่ะ เขาจะถามตัวเองว่าการแข่งขันครั้งหน้าจะมาถึงเมื่อไหร่ นั่นคือสิ่งที่จูงใจเขา เขาชอบแบบนั้น เขาทำให้งานอดิเรกมันกลายเป็น อาชีพไปได้เลยล่ะค่ะ เพราะเหตุนี้ล่ะค่ะ เขาถึงได้ไม่สังเกตเลยว่ามัน เหนื่อยมากแค่ไหน เพราะดูเหมือนกับว่า มันจะเป็นความสุขที่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะคะ
เบเวอริงเองก็ออกกำลังประจำวันกับม้าด้วย ท่าของมันจะตัดสินว่าตัวไหนจะได้เข้าสู่การแข่งขัน
Schön, dass er schön durchpusht. Nicht jagen, dann ist okay. Hopp, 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 hopp. Komm mal her. Oh, hopp, hopp, hopp. Ja. Ja.
มีคนบอกว่าม้าตัวผู้จะเร็วกว่า แต่ผมว่าคุณพูดลอยๆไม่ได้ครับ ยังมีม้าตัวเมียที่เร็วกว่ามากก็มี เร็วพอๆกับม้าหนุ่ม รวมๆแล้ว ม้าหนุ่มนี่ก็จะแข็งแกร่งกว่า และม้าสาวก็ไวต่อความรู้สึกกว่า คุณจะต้องปฏิบัติกับมันอย่างระมัดระวังกว่า
เขาไม่เพาะม้าเองอีกต่อไปแล้ว เขาอยากจะทำต่อไป แต่เขามีสิ่งที่ต้องทำมากพอแล้วในการฝึกและขี่ม้า
Ja. Ja. Du bist ja da. Unsere Biene. Hm? <laughs> Kommt noch.
ในการเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จเป็นเรื่องหนึ่ง การจะเป็นผู้ประกอบการก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ และการจะเป็นผู้ฝึกและขี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อเราพยายามทำหลายๆสิ่ง เราจะทำได้หมดครับ ถ้าเราเป็นพวกบ้างานมากๆ การฝึกจัดการการแข่ง ไม่ใช่ของง่ายนะครับ
Also.
เข้าไปเยี่ยมนักเพาะคนหนึ่งเป็นเพื่อนของเขาครีเมนส์เมสมานกำลังตามรอยคุณทวดคุณปู่และพ่อของเขา แชมป์โลกและผู้ชนะเดอร์บี้เกิดและโตที่นี่ เบเวอริงมองดูลูกม้าอ่อนและม้าหนึ่งปี ตาที่แหลมคมของเขาสามารถเห็นผู้ชนะได้ แต่เมื่อเขาได้เห็นตอนมันฝึกก่อนเท่านั้น
เมื่อมันอายุเกือบสองปี มันจะค่อยๆปรับตัวกับบังเหียนและรถลาก มันเริ่มอย่างช้าๆ มันเหมือนเป็นการเล่นเลยทีเดียวครับ เราจะยังไม่เริ่มจริงจังจนกว่ามันจะอายุสองปี ถึงตอนนั้นมันจะถูกฝึกและเตรียมสำหรับการแข่งขัน
ในโบสถ์รำลึกเล็กๆแห่งหนึ่งเขาจุดเทียนให้เราทุกคน เขากล่าวและสำหรับกีฬานี้ด้วย มายอร์กาปลายเดือนสิงหาคมปี สองพันสี่ อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาในร่ม เราอาจคิดว่าครอบครัวเบเวอริงกำลังพักผ่อนฤดูร้อน แต่ไม่ ยอดนักวิ่งเรียบชาวยุโรปอยู่ในสเปนในการชิงแชมป์ยุโรป
นี่เป็นครั้งแรกครับที่แชมป์ยุโรปจัดขึ้นที่มายอร์กา อากาศดีมากทีเดียว และการแข่งขันยังไม่เริ่มจนกว่าจะสายนะครับ นั่นทำให้เรามีเวลามากมายที่จะพักผ่อนและก็เพลิดเพลิน กับบรรยากาศที่แสนสวยงามที่นี่ครับ
แม้จะ ห้าสิบห้า แล้วเบเวอริงก็ยังทำงาน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ แต่ไม่ใช่เพื่อเงิน การแข่งฮาเนส ต่างจากสนามในเยอรมนี ฮิปโปโดรมซันพาโดในพาลมาเดมายอร์กามีคนมาอยู่เสมอ ชาวสเปนชอบม้ามาก การวิ่งเรียบได้รับความนิยมมากเรื่อยๆ เบเวอริงได้ชนะรางวัลนี้สี่ครั้งแล้ว และเขาเป็นคนโปรดอีกครั้ง แม้ว่านี่จะเป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม
Mein Pferd hat die zwölf, heute ist zwar der dreizehnte, aber egal.
เขาว่ามันอาจจะเป็นลางที่ดีก็ได้
Wir greifen jetzt an.
ผู้ขี่ได้ขี่ม้าสเปนมากมาย แชมป์คือผู้ที่ขี่นำหลังจากผ่านไปสิบรอบ ครั้งนี้เบเวอริงไม่มีโชค มาทาดอร์ท้องถิ่นขึ้นนำอย่างรวดเร็ว ฮิปโปโดรมกลายเป็นหม้อยาของแม่หมอไปทันที ฮวนอันโตนิโอ ริเวรา ชนะไปแล้วห้าครั้ง คนนอกในท้องถิ่นนำชัยชนะมาสู่สเปนเป็นครั้งแรก ตลอดถึงช่วงพิธีแจกรางวัล มีการบ่นถึงการจับฉลากที่ไม่ยุติธรรม ทำไมชาวสเปนจึงได้ม้าดีที่สุดเสมอ
โกงเหรอครับ เอาพูดถึงโกงใช่ไหมครับเอาไม่แหละผมไม่คิดแบบนั้นแน่นอนครับ พวกเขากล่าวว่าชาวสเปนมักได้ม้าที่ดีที่สุดเสมอ แต่ผมโชคไม่ดีเองครับวันนี้ มันอาจจะมีวันที่ไม่ดีบ้าง โดยเฉพาะเมื่อเป็นการชิงแชมป์ยุโรป แต่เราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ และชีวิตคงต้องดำเนินต่อไปครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทุกอย่างต้องดำเนินต่อไป
ชาวสเปนฉลองกันจนดึกดื่น ตัวแทนของชาวเยอรมัน คงจะชอบบรรยากาศเช่นนี้มากที่บ้าน
ในฐานะคนรักชาติเยอรมนี ผมว่าผมจะทำงานในระดับนานาชาติ ผมก็ผิดหวังเสมอเมื่อคนของเราไม่ชนะ เราถูกคาดหวังว่าจะชนะที่นี่นะครับ แต่มันเป็นงานที่ประสบความสำเร็จมากที่จัดขึ้น นั่นก็คือสิ่งตอบแทนที่เราได้รับครับ แม้ว่าจะไม่ชนะ
เมื่อกลับมาบ้าน เบเวอริงก็เดินทาง ห้า วันต่อสัปดาห์ มีการแข่งในเล็กลิงฮอเซม ดินสลาเกน หรืออย่างวันนี้ที่เกาเซนเคเชนด้วย
การแข่งม้าในเยอรมนีหมายถึงเมืองรูครับ ถ้าเรารวมการแข่งแบบจ็อกกี้และก็ harness เข้าด้วยกัน เรามีสนามถึง สิบเอ็ด แห่งที่นี่ นี่คือที่ตั้งของมันนะครับ
ชานอาคารที่ว่าง ลิ้นชักเงินที่ว่าง สโมสรเกลเซนเคอร์เชนมีปัญหาใหญ่เช่นกัน การประชุมวันธรรมดาคือชุมนุมผู้แพ้ เรกลิงฮอเซนและมองเคนกาเลบักได้ขายทรัพย์สินไปแล้ว และเกลเซนเคอร์เชนก็ประสบชะตากรรมเดียวกัน และผู้ชมก็เริ่มรู้สึกรำคาญ
Ich weiß gar nichts. Warum
วันพฤหัสนี้
lassen die nichts verlauten hier?
การเริ่มถูกเลื่อนออกไป
Steht das nicht.
พวกเขาโกรธที่ขาดการสื่อสาร
Man hört ja schon, dass die angeblich pleite sein sollen.
ชายคนนี้ สงสัยว่าทำไมไม่มีการ ประกาศใดๆ
Die warten alle auf eine Lautsprecheranlage, keiner sagt was.
เขารู้ ว่าพวกนั้นมีปัญหาการ เงิน แต่ว่าเช่นเดียวกัน
Lass mich doch nicht verarschen.
เขาโกรธที่ขาด การสื่อสาร
Die kriegen doch von mir das Geld, ich nicht von denen.
ด้วย เหตุผลที่แท้จริงก็คือ ผู้ขี่กำลังประท้วง เพราะว่าพวกเขายังไม่ได้รับเงินเดือนค่าแข่งเดือนที่แล้ว แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้จริงจังนักชายหมวกทองกำลังออกมาจากกลุ่ม
ผมยังไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้มากนักนะครับ ผมอยู่ข้างนอก ต้องไปดูแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
Sie haben da, Sie haben da nichts mit zu tun und ich habe da auch nichts mit zu tun. Na gut, dann bleiben, dann bleiben wir einfach heute, bleiben wir schön zu Hause.
Ja, wie ja?
Mir müssen Sie das nicht erzählen.
Ja, wir sind doch die Betroffenen, die Kleinen, oder?
Ich bin genauso betroffen wie Sie.
Ja, genau, genau das.
Ich bin Besitzer, Trainer, Züchter, alles in einer Person.
Ja, mein Schwiegersohn lebt auch davon. Und meine, mein Sohn, die müssen genug Strafen zahlen, die sind alle weg. Das ist alles lächerlich.
ความโมโหเห็นได้ชัด นี่ไม่ใช่ผู้ที่ได้เงินล้านจากการแข่ง นี่เป็นเจ้าของรายเล็กๆ ที่เจอกับวิกฤตทางการเงินของกีฬานี้ และพวกเขาโทษเจ้าหน้าที่ ถ้าพวกเขาไม่มีจ่าย ก็ไม่ควรจัดการแข่งขันตั้งแต่แรก
จะว่าไปมันก็จริงนะคะ นั่นหมายถึงจุดจบของกีฬานี้มาถึงแล้วล่ะค่ะ และพวกเขาก็รู้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ
Schade um den Sport. Bin über vierzig Jahre dabei. Tut weh. So sieht dann aus.
เบเวอริงคิดว่าการประท้วงนี้ไร้ทิศทาง แต่เขาก็พร้อมจะรับคำสั่งของคนหมู่มาก
คุณเวเวอริงจะได้รับการอ้าแขนต้อนรับทุกแห่งที่กีฬานี้ยังมีการตอบรับที่ดีครับ เช่นในฝรั่งเศสหรืออิตาลี มันสามารถทำให้เป็นความภาคภูมิใจได้นะครับ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เขารักเอ่อเกลซินเคอร์เชน และเขาก็รักกีฬานี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ที่เขาเป็นแบบนี้นะครับ เราภูมิใจมาก ผมหวังว่าการแข่งฮาเนสจะได้รับการต่ออายุอีก แต่ผมไม่อยากจะรอ สิบ ปี มันต้องเกิดขึ้นเร็วกว่านั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นในอีก สิบ ปี ผมก็จะนั่งบนรถม้าแล้วก็ฝึกม้าอยู่แบบนั้น
ในฤดูร้อนปี สองพันหก ไฮส์เบเวอริงตัดสินใจที่มีผลยาวนานในอนาคตเขาจะแข่งให้กับคอกม้าอิตาเลียน และย้ายไปใกล้โรม ในอิตาลีโลกของการขี่ม้าเรียบยังไม่ถูกแตะต้อง ที่นั่นสภาพการฝึกและรางวัลยังพอยอมรับได้ถึงกระนั้นเบเวอริงก็คงจะบอกลาได้ยาก เขาจะไม่ได้แข่งมากนักในเยอรมนี ในอนาคตซึ่งก็หมายถึงเขาคงต้องยอมสละหมวกทองคำไปหลังจากครองมา ยี่สิบเก้า ปีการแข่งขันสุดท้ายเหมือนกับทัวร์อำลา และก็สมกับแชมเปี้ยนนักขี่ม้าวิ่งเรียบ จากไปพร้อมกับชัยชนะ
มันวิ่งอย่างสวยงามครับ ออกตัวได้สวยตั้งแต่เริ่มเลย พอตอนจบก็มีระยะชัดเจนระหว่างเรากับสนามด้วยครับ
ในเดือนสิงหาคมปี สองพันหก ไฮส์เบเวอริงชนะการแข่งครั้งที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ไม่ใช่ในเบอร์ลินในครั้งนี้
ด็อกซิล่าสารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ ด็อกซิล่า ดอท คอม